ก็ต้องขอบคุณเหล่าบรรดาคุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงผู้สนับสนุนหลาย ๆส่วนด้วยกันที่ทำให้เกิด
อา
Perspective ขึ้นมานะครับ เหล่าพันธมิตรทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Body Slam ที่มาช่วยแต่งเพลงประกอบ
อา
เอ่อรายการให้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งแขกรับรับเชิญที่ไม่ค่อยออกรายการที่ไหนก็มาร่วมเอ่อแสดงมุมมอง
อา
แสดง Perspective ให้เราได้เห็นแง่มุมว่าคนเหล่านี้เขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขามีวิธีการมองโลกยังไงก็ถึงมีวันนี้ได้
อา
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมาก ๆ นะครับ ก็อยากจะฝากให้สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ติดตามอ่าหาเวลานะครับอ่าดูผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ
อา
อ่าเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทุกวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าจะดูย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้ามีเวลาและจังหวะก็
อา อา
เอ่อจะยินดีนะครับ แต่ว่าเอ่อในตอนนี้ต้องขออภัยถ้าหากหาเวลาไม่ได้จริง
อา
ๆ เพราะว่าค่อนข้างกระชั้นชิดมาก ๆ กับการทำงานในตอนนี้นะครับอืมโสดครับ
แบบว่า โสดอีก แล้ว โสดอยู่อีกเหรอ ยังโสดอีกแล้ว
ก็โสดมาตลอดแหละครับ
ทุกครั้งเลยเออ
ถ้ามันจะไม่มีก็ไม่ต้องมีครับ ไม่จริงครับ ความรักเนี่ยมาเป็นหลักเลย
อ้าว
แต่ว่า เรื่องพวกนี้มันพูดยากนะ คนเราพวกนี้มันออกแบบไม่ได้ แล้วก็มันบอกไม่ได้หรอกว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเรามีทัศนคติที่เราอยากจะมีความรักในแบบนี้ เราเชื่อความรักในแบบนี้ หากเรายังหาคนที่เชื่อความรักในแบบเดียวกันกับเราไม่ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ก็ให้เวลามันค่อยๆทำงานไป สักวันหนึ่งถ้าเราโชคดีมากพอวาสนาเรามีก็คงจะได้เจอกับคนที่มีความรักในอุดมคติแบบเดียวกันกับเรา แต่เราจะไม่แปลเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ได้มีเพียงแค่ความรักอะ เราไม่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เหงาขนาดนั้น เราไม่จำเป็นต้องพยายามอยากจะมีใครสักคนขนาดนั้นเอ่อหากเราโชคดีมีบุญวาสนาได้กำหนดมาเจอกับคนที่ตรงกันกับเรา มันก็คงจะได้เจอ หากเราไม่มีบุญวาสนาก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมีคนรอบข้างเยอะแยะมากมายที่เราจะสามารถมอบความรักให้ได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถามว่าชีวิตผมเนี่ยความรักสำคัญไหมสำคัญมาก ชีวิตผมขับเคลื่อนด้วยความรักมาโดยตลอดครับ ก็มีสื่อสารกันครับ ก็เป็นเพื่อนกันครับ ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีครับ <laughs> ครับ
เอาเป็นว่าแฟนๆ คนไหนที่ยังคิดถึงผลงานของหนุ่มเปอร์เนี่ยก็คงต้องดูรายการ Perspective ของหนุ่มเปอร์กันไปพลางๆก่อนค่ะ เพราะงานหนังเนี่ยหนุ่มเปอร์บอกว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีให้เห็นอย่างแน่นอนจ้า
สวัสดีค่ะส้มซ่ากลับมาพบกับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยส้มซ่าไม่ได้มาเมาส์มอยดาราคนไหนหรอกนะคะ วันนี้เนี่ยส้มซ่ามีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาว Facebook ที่น่ารักทุกคนได้รับทราบค่ะ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์และช่อง ไอ เอ็น ที วี เนี่ยมีข่าวมาบอกจ้า งานนี้เนี่ยเตรียมแจกแจกแจกของรางวัลฟรีสำหรับพี่น้องชาว Facebook ทุกคน ส่วนกฎกติกาจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยส้มซ่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนจ้า ขอบอกว่างานนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ อุ๊ฟ